วิธีสตาร์ทรถ Chevrolet Optra ครับ กุญแจอยู่ไหนวะหารูไม่เจอ เปิดไฟมันขึ้นก่อน ให้ตัวโฮหรือดับก่อนครับ ถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะ ให้ปิดสวิตช์งี้ แล้วก็เปิดจนกว่าไอ้นี่จะดับเนี่ยไอ้รูปโฮแหละครับ ทำแบบนี้ประมาณ3 ครั้งหรือ4 ครั้งอ่ะจนกว่ารูปเครื่องยนต์จะหายไป นะครับแล้วก็เปิด พอรูปโฮดับก็สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ สตาร์ทติด แล้วครับ คันนี้แบตเตอรี่อ่อนไปนิดหนึ่ง ไฟไม่ดี เกจน้ำมันไม่ได้เสียนะครับน้ำมันหมด เกจเลยต่ำหน่อยน้ำมัน จริงน้ำมันต้องเติมให้มันอยู่เกินครึ่งถังอ่ะต้องอยู่ประมาณกลางๆนะอย่าเติมต่ำอย่างนี้นะให้มันอยู่กลางๆงั้นเดี๋ยวปั๊มติ๊กทำงานไม่พอ ไอ้เกจความร้อนนี่วันนั้นซ่อมแล้วถอด จริงมันต้องลงต่ำกว่านี้นิดนึงอันนี้ตั้งผิดนิดนึง รอบเครื่องยนต์ยังสูงอยู่รอบมันต้องประมาณ9ต้องต่ำกว่านี้ครับเดี๋ยวจะลงละเห็นไหม ประมาณ750รอบ อันนี้เข็มขัดไฟโชว์เดี๋ยวดับก่อน ถ้ามีไฟโชว์ก็เปิดสวิตช์อะครับเปิดดับเปิดดับ3 รอบ แค่นั้นไฟก็จะหายละ ต้องใส่เข็มขัดก่อนไฟมันโชว์อยู่นะเข็มขัดนิรภัยนะ ดับละแค่นี้ครับ ท้ายดีวอร์มเครื่องยนต์ประมาณ1 นาทีแล้วค่อยขับออก วิธี ใช้ Chevrolet Optra ครับ เร่งเครื่องหน่อย คันนี้ถ้อยเสียตันนะแค่ตันอะ เห็นไหมมันเร่งได้ประมาณนี้ไม่ถึง 5,000 เร่งได้ประมาณนี้ เห็นไหม มันแค่ตันคันนี้ครับ บางครั้งก็หาไม่เจอ ได้ 4,000 รอบเองมันไม่ถึงปกติมันเร่งได้ถึงเนี่ย ต้อง อะไรเจาะทะลวงแค่หน่อยยังไม่ว่างทำครับ Chevrolet Optra ครับ